ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเพชรยนต์รถเกรด A นะครับผมเช่นเคยครับวันนี้นะก็จะมาพบกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีเด็ดเลย เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับผมคันนี้มีอะไรดีบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะก็อยู่กับนันเพชรยนต์รถเกรด A นะครับผมนะ วันนี้เราก็เช่นเคยครับอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะครับสี Grey Metallic นะครับคันนี้นะบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชม เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรกับราคา สามแสนหกหมื่นอีก เก้าพัน บาทกับการผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาครับ อ่าคันนี้นะบอกเลยว่าออกห้าง หกแสนอีก เก้าพัน นะครับแต่เราขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน หมายความว่าประหยัดไปแล้วถึง สองแสนอีก สี่หมื่น บาทนะครับคุณผู้ชม <coughs> เช่นเคยครับเพชรยนต์มีโปรดีๆมาให้อีกแล้ววันอาเดือนนี้นะครับเป็นเดือน ของวันแม่นะครับทุกคน เรามีดอกเบี้ยพิเศษจัดให้เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนครับผมนะสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยขอเพียงไม่ติดเครดิตล่าช้าไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรสามารถออกรถกับนันได้แน่นอนครับผมนันสู้ให้ทุกคันดันให้ทุกเคสเลยนะครับผมนะ โดยเรานะครับมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ สถาบันนะครับผมเพื่อให้คุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดเลย และเรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะครับอ่าแล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยถ้าคุณลูกค้าไม่สามารถสะดวกมาดูรถเองได้นะครับผมนะ อ่าประมาณนี้ครับผมประมาณนี้พอหอมปากหอมคอโอเคเดี๋ยวนันจะพาไปดูรอบๆรถนะครับแล้วก็จุดที่ควรรู้และเช่นเคยครับนันจะเป็นสายที่ชอบ <coughs> การรีวิวโครงสร้างเป็นหลักนะครับผมว่ากับการที่เราจะซื้อ Vios สักคันหนึ่งเนี่ยเราควรดูที่อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆทุกคน อ่ะโอเคครับ มาถึงก็จะอยากให้ดูข้างหน้ารถก่อนนะครับทุกคนนะ Vios ตัว Entry นะครับอ่าในส่วนของกระจังหน้านะครับผมทั้งตัวโลโก้แล้วก็ ตัวชุดกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับจะไม่ใช่สีดำเมทัลลิกนะครับสีดำเมทัลลิกคืออะไรสีดำเมทัลลิกคือสีเงานะครับแต่ว่าตัว Entry นะ จะได้เป็นสีดำด้านอย่างนี้เลยดำด้านดุๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูที่ไฟนะครับไฟโอเค ไฟนะครับไฟทางโรงงาน Toyota นะครับเรียกว่าเป็นไฟ Multi Reflector นะครับหรือว่า อ่า Halogen Reflector นะครับก็คือ เป็นหลอดไส้แบบธรรมดานะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นความธรรมดาที่ว่าก็คือเป็นไฟสีเหลืองนวลที่เห็นตามท้องถนนทั่วไปนั่นแหละครับผมอ่าเขาเรียกว่าหลอดฮาโลเจนนะ โอเค ทีนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็ อยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้อยู่ที่แก้มไม่ได้อยู่ที่แก้มรถแล้วนะครับผมอยู่ที่กระจกข้างนะครับ อ่ะจุดที่นันอยากให้ดูนะครับความเดิมแท้ๆของ Vios สักคันหนึ่งเนี่ยสามารถดูได้ที่ จุดนี้ นี่ครับทุกคน โตโยต้าครับผม อ่า โตโยต้าครับ อ่า นี่ก็โตโยต้าครับผม อันนี้คือกระจกนะเพื่อนๆกระจกนะ อ่าอันนี้ก็โตโยต้านะครับ โอเค มา โตโยต้าครับ โตโยต้าครับ อ่ะ และนี่ก็โตโยต้าครับ อ่า มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่ารถคันนี้นะครับผม เป็นรถที่ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาเลยนะครับผม เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้คือจุดแรกนะที่นันอยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้รับรู้นะครับว่าการดูกระจกดูกันยังไง ก็คือกระจกแท้โตโยต้าจากศูนย์ต้องมีเลเซอร์ฝังอยู่ในกระจกนะครับ แล้วก็ระบุชัดเจนว่าโตโยต้า อ่า โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงอ่าระบบเบรกก็แล้วกัน ระบบเบรกนะ ตัว Entry นะครับ ก็มากับระบบเบรกขั้นพื้นฐานอยู่แล้วครับผม เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม เอ บี เอส ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Anti Lock Braking System นะครับ ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก อธิบายง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านครับทุกคนก็คือ เวลาเบรกของรถที่มีระบบ เอ บี เอส เนี่ย ระบบเบรกจะทำงานแบบว่า ดูดแล้วก็ปล่อยดูดแล้วก็ปล่อยดูดแล้วก็ปล่อยนะครับ ส่วนรถที่ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ย เวลาเรากดเบรกลงไปแล้วนะครับ ล้อมันจะล็อกแล้วก็แล้วก็จะลากยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าอันนั้นคือรถที่ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ พูดถึงอ่ะ ล้อ ล้อตัว Entry นะครับ จะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า พร้อมฝาครอบอย่างนี้นะครับ นะ อย่างนี้เลยนะ พร้อมฝาครอบนะครับผม โดยระบบเบรกนะ ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกครับผม ส่วนข้างหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ โอเค ต่อมา ยาง คันนี้ได้เป็นยางอะไร คันนี้ได้เป็นยาง Firestone นะครับ ยาง Firestone สเปคยาง หนึ่งแปดห้าหกสิบทับสิบห้านะครับผม โอเค ในเมื่อมาถึงดูตรงล้อหน้าแล้วนันอยากให้ดูตรงนี้ด้วยครับ อ่า สังเกตที่สปริงนะครับ สปริงจะมีรอย mark สีขาวนะครับทุกคน ถ้ารอย mark นี้ยังอยู่การันตีได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ สปริงนะ สปริงกับโช้คนะ ยังไม่เคย ผ่านการถอดหรือการแงะอย่างแน่นอนนะครับผม เป็นสปริงโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สปริงโช้คเดิมแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูครับ <coughs> พุกจุดพุกจุดยึดต่างๆนะครับผมอยู่ครบถ้วนอย่างนี้เลยนะ ต้องอยู่ครบๆอย่างนี้นะทุกคนอยู่ครบๆอย่างนี้เลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ จุดต่อไปดูอะไรกันดี จุดต่อไป อ่ะเดี๋ยวนันจะพาไปดูโครงสร้างภายในกันนะครับ ว่าดู Vios ดูยังไง ดูตรงไหน ดูที่อะไร จุดแรกเลย อ่ะ เรามาดูกันที่น็อตประตูครับ เห็นไหมครับ น็อตประตูไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับเลย ถ้าสังเกตไปถึงด้านข้างนี้ด้วย ไม่มีขยับนะครับผม ที่สำคัญครับ แผ่นเพลท แผ่นเพจนะครับ จะบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นเครื่องอะไรอ่าอย่างคันนี้เป็นเครื่อง สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี นะครับ ผลิตอ่า ปีอะไรอ่าคันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานต้องอยู่อย่างนี้นะ อย่างนี้คือความเดิมแน่นอน อันนี้คือเดิมของ Vios เลยนะครับผม แล้วก็จุดโฟกัสสำคัญนะครับ ก็คือน็อตเสา B ครับ น็อตเสา B ครับ น็อตเสา B คู่บน น็อตเสา B คู่ล่างครับ อ่า ต้องไม่ขยับอย่างนี้นะ ถ้าไม่ขยับอย่างนี้การันตีได้เลยครับว่าคันนี้หน้าซ้ายไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนครับผมอ่านั่นให้ดูเม็ดอาร์ด้วย เม็ดอาร์คต้องเรียงสวยๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องเรียงอย่างนี้เลยนะ ถ้าเรียงอย่างนี้หมายความว่าคันนี้สวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการชนอย่างแน่นอน เพชรยนต์ของเรารถยนต์ของเพชรยนต์ของเราทุกคันนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกับสี กรอไม้ นะครับผมรถทุกคันเป็นรถเกรด A นะครับ เราคัดเกรดนะครับผมอ่ามาดูตรงนี้ จุดนี้ จุดนี้เขาเรียกว่า จุดคีบ robot จุดคีบ robot นะครับ อ่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่สำคัญนะครับผม จุดคีบ robot คืออะไร ก็คือเวลาที่เขาจะทำสีรถใช่ไหมเพื่อนๆทำสีตัวถังรถที่โรงงานเนี่ย เขาจะใช้อ่า robot ในการจับตัวถังรถนะครับ จับตัวถังแล้วก็ลงไปชุบในบ่อสีนะครับ ซึ่งถ้ารอยคีบ robot ตรงนี้ยังอยู่หมายความว่ารถคันนี้ยังไม่ผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอน ไม่ผ่านการอาบน้ำอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนันพาไปดูฝั่งฝั่งคนขับด้วย นี่ฝั่งคนขับนะครับ เห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับเลย อ่ามาดู น็อตไม่ขยับนะครับน็อตเสาบีนะคู่บน น็อตเสาบีนะครับ คู่ล่าง อย่างนี้เลยนะ ต้องไม่ขยับอย่างนี้โอเค เห็นอย่างนี้แล้วสบายใจได้เลยครับ สบายใจได้เลยนะครับ ว่าคันนี้นะครับ ไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนเลย การันตีได้ว่าไม่มีโดนอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปนันจะพาไปดูฝากระโปรงท้ายกับฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ ว่ามีจุดที่ควรดูตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคไปกันเลย เอานะครับทุกคนต่อไปนันก็จะพามาดูฝาภายใต้ฝากระโปรงท้ายกันนะครับ ว่าเรามีจุดไหนที่เราควรจะดูนะครับ ว่า ท้ายเนี่ยเคยโดนมาไหม อ่าโอเค จุดแรกเลย มาดูกันที่น็อตฝากระโปรงครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมนี่มันต้องเนียนๆนะไม่มีขยับไม่มีรอยขันอย่างนี้เลยนะ เอามาดูฝั่งขวาครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการ หมุนการถอดอย่างแน่นอนนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะมาดูเม็ดอาร์คข้างในครับ สวยกริบกริบเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องเนียนอย่างนี้นะบอกเลยนะ อ่าทีนี้ point สำคัญครับ ยางอะไหล่เดิมแท้ๆครับผม ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเท่าที่นันดูนะครับแม่แรงอยู่ครบโอเค ทีนี้สิ่งที่ควรดูครับทุกคน เอ๊บ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นซีลสีเหลืองๆนี้ไหมครับ อ่าซีลนี้นะครับเขาเรียกว่าซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่ครับทุกคน ซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่นะมันจะมี นี่ปาดลากยาวไปตลอดแนวเลยจนฝั่งนี้ก็มีนะครับผม ไอซีลตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกเลยครับผมว่ารถคันนี้โดนโดนท้ายมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ารถที่เกิดอุบัติเหตุ โดนท้ายมานะครับ ซีลตัวนี้จะหายไปครับทุกคน หายไปเพราะอะไรอ่ะเพราะเวลาช่างอู่สีเนี่ยที่เขาซ่อมนะครับเขาอาจจะต้องเคาะเขาอาจจะต้องซ่อมแซมอาจจะต้องพ่นสีและไอซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่ตัวเนี้ยมันจะหายไปครับทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่ดูได้นะสำหรับ Vios นะ นันอยากให้ คุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ที่ที่กำลังดูอยู่นะนันอยากให้เป็นความรู้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ในการดู Vios นะครับผมโอเคสำหรับภายใต้หลุมยางอะไหล่แล้วก็ซีลยาง มะพร้าวสีไข่ไก่ก็จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ โอเคครับทีนี้อีกจุดหนึ่งครับผมที่ต้องดู คือตัวไฟท้ายครับสแตนเล่นะครับอันนี้ฝั่งซ้ายนะมาฝั่งขวาสแตนเล่ครับโอเคทีนี้สแตนเล่สแตนเล่คืออะไรครับสแตนเล่นะครับสแตนเล่คือบริษัทที่ผลิต part ชิ้นส่วนให้กับโรงงานผลิตรถยนต์ครับ ในที่นี้ก็คือสแตนเล่ผลิตไฟท้ายให้กับโตโยต้านั่นเองหมายความว่ารถคันนี้นะครับไฟท้ายทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นไฟท้ายเดิมแท้แท้จากโรงงานแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนัน confirm นันขอการันตีได้เลยครับ อ่าคันนี้ท้ายไม่มีโดนอย่างแน่นอนครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวไปดูภายในฝากระโปรงกันนะครับว่าเราจะไปดูอะไรกันบ้างภายในฝากระโปรงเนาะ ไปกันเลย ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์เจ้า สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ วี ที ขออภัยครับจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed พร้อมระบบ Sequential Shift นะครับผมโอเค สิ่งที่นันอยากจะให้ดูนะครับทุกครั้งเลยนะไม่ว่าจะไปดูรถมือสอง อันนี้ดูได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะนันอยากให้ดูตรงฝาก่อนเลย ตรงฝาเครื่องนะครับ ตรงรอยต่อระหว่างฝาเครื่องนะครับทุกคนให้ดูว่ามีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือเปล่า อ่ามีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือเปล่าอย่างคันนี้นะครับไมล์เก้าหมื่นอีกสามพันเนี่ย มันแห้งแน่นอนมันแห้งสนิทแน่นอนครับต่อให้ไมล์แสนแสนกลางๆมันก็มันควรจะยังแห้งอยู่ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปเจอลักษณะแบบว่า เขาบอกว่าไมล์น้อยแบบโอ้ยรถคันนี้วิ่งมาห้าหมื่นโลแต่ว่าโอ้โหคราบมีคราบน้ำมันแบบไหลเยิ้มเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ให้จับพิรุธได้เลยนะครับว่าคันนั้นเนี่ย กรอไมล์มาอย่างแน่นอนอ่าอันนี้เป็นหนึ่งจุดที่นันอยากจะให้ดูนะโอเค แล้วก็ตรงนี้ครับผม <coughs> เบ้าโช้ครอยสปอตเนียนๆเลย เนียนๆอย่างนี้เลย อ่า ไม่มีโดนแน่นอน ไม่มีโดนแน่นอนนะผม อ่า น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงนะ อ่ะ น็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีรอยขันแม้แต่น้อยเลยอ่ะน็อตแก้มครับผม น็อตแก้มนะครับ อ่ะน็อตคาน มา น็อตคานฝั่งขวาครับ น็อตแก้มนะ น็อตแก้มนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรง เดิมสนิทครับผม เดิมเดิมจริงๆ เดิมจริง ๆ เพราะฉะนั้นนันการันตีให้ครับรถของเพชรยนต์ทุกคันเลย <coughs> การันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกลับสี เปลี่ยนเครื่องหรือว่ากรอไมล์ หากคุณผู้ชมท่านใดซื้อรถจากทางเพชรยนต์ไปแล้วนะครับ เจออาการดังกล่าวนะ ทางเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินครับผม อ่ะแล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ ที่นันจะให้ดูนะ การดู Vios นะครับผม <coughs> มีจุดหนึ่ง เมื่อกี้ไฟท้ายดูไปแล้วเป็นสแตนเล่เรามาดูไฟหน้ากันครับ ไทโคอิโตะครับ อ่า ไทโคอิโตะนะ เมื่อกี้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายครับ ไทโคอิโตะ โอเค เช่นเดียวกันครับ ไทโคอิโตะนะครับคุณผู้ชม ไทโคอิโตะคือใคร เขาเป็นใคร ไทโคอิโตะเป็นบริษัทที่ผลิต part ชิ้นส่วนให้กับโรงงานผลิตรถยนต์ อ่า มันก็เป็นลักษณะเดียวกับบริษัทสแตนเล่นะครับที่ผลิตไฟท้ายให้กับโตโยต้า ส่วนไทโคอิโตะก็ผลิตไฟหน้าให้กับโตโยต้าครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ นันพยายามถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูได้รับรู้นะครับ ว่าการจะดู Vios สักคันหนึ่งเนี่ยเราจะดูอะไรบ้าง เราควรดูโครงสร้างตรงไหนบ้าง มีจุดไหนบ้างที่ควรดู นันพาไปดูทุกซอกทุกมุมมาแล้วนะครับผม ซึ่งการันตีได้ว่าคันนี้เกรด A ห้า ดาวอย่างแน่นอนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนันจะพาไปดูภายใน <coughs> ห้องโดยสารนะครับว่า เป็นยังไงดูดีแค่ไหนกับรถไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ไปดูกันครับผม ครับทุกคนนี่จะเป็นหน้าตาของภายในเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับผมอ่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้เลยนะครับ อ่ากับรถเลขไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะเบาะก็อาจจะมียับยับนิดนึงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่รอยฉีกขาดนะเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะ มันไม่ใช่รอยฉีกขาดนะมันเป็นแค่รอยยับแบบยับเฉยๆอะเพราะว่า มันเป็นฝั่งคนขับด้วยเนาะคือคนขับก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะครับรถไมล์เกือบแสนอะเราก็ มันถือว่าสวยมันถือว่าดูดีเลยแหละอ่าประมาณนี้ประมาณนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็มีลายตัดอย่างนี้เลยโอเค ทีนี้มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็เช่นกันครับ จะเป็นโทนดำๆอย่างนี้เลยนะตัว Entry นะอ่าเบาะข้างในก็อย่างนี้เลยโอ้โหข้างหลังนี่สวยมากสวยกริบๆเลยครับผมสวยกริบๆเลยนะ สวยมากครับ สวยมาก โอเค เดี๋ยวนันจะพาไปดูข้างในว่ามีลูกเล่นอะไรมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ทั่วไปนะครับเป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็ปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกประตูอันนี้ปุ่มล็อกกระจกนะครับผมอ่ามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์อ่าเพื่อพับกระจกหรือว่าเปิดกระจกข้างนะครับผมอ่างั้นลองกดนะ กดทีหนึ่งปุ๊บอ่ากดเพื่อพับอ่ากดอีกทีก็เปิดอ่าง่ายๆเลย left กับ right left ซ้าย ถ้าเรากดมาฝั่งซ้ายปุ๊บเรากดตรงนี้ ก็สามารถปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมอ่าประมาณนี้ ส่วนไอ <coughs> รูปรถแล้วก็มีสัญลักษณ์อย่างนี้ อันนี้คือระบบ ที อาร์ ซี ครับ Traction Control นะครับผม มันเป็นระบบการถลายนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ระบบมันเปิดอยู่ ถ้าระบบเปิดอยู่หน้าหน้าหน้าเรือนไมล์จะไม่โชว์นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวน่าจะลองกดนะ อ่ะมันจะขึ้นเลยครับพอกดแล้ว ที อาร์ ซี off ที อาร์ ซี off หรือ traction control off เนี่ย คือถ้าเรา คืออย่างนี้คุณผู้ชม ระบบ traction control นะครับ มันจะช่วยอ่าเวลาที่รถมีอาการ ล้อซ้ายกับล้อขวาไม่สัมพันธ์กัน เช่น คุณผู้ชมขับรถไปแล้วเจอแอ่งน้ำแล้วรถเกิดเสียอาการ traction control จะตอนกำลังของเครื่องยนต์ลงมานะครับคุณผู้ชม ตอนกำลังของเครื่องยนต์ลงมา เพื่อให้เราควบคุมหรือ control รถได้นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่นั้นว่าดีดีเลย ควรจะมีควรจะมี อ่า มาในส่วนของวิทยุนะครับ ก็ยังเป็นแบบวิทยุธรรมดานะครับ ผมสามารถใส่แผ่นซีดีได้เนาะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ สามารถเสียบ aux นะครับรูหูฟัง สามจุดห้า ได้นะครับผมแอร์ยังเป็นอนาล็อกมือหมุนธรรมดานะครับผมยังเป็นอนาล็อกแบบนี้นะแต่บอกเลยแอร์หนาวมากคันนี้แอร์หนาวแอร์เย็นมากนะครับผมเกียร์ sequential shift อ่านี่คือหน้าตาเจ้าเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed <coughs> พร้อมระบบ sequential shift นะครับ sequential shift คืออะไรคือตรงนี้ครับคือตัว M ตรงนี้ หมายความว่ามันเป็นเกียร์ที่เราสามารถเล่นเกียร์เองได้ด้วยอ่าซึ่งปกติเนี่ยเราจะเข้าเกียร์มาที่เกียร์ D ใช่ไหมเพื่อนๆคนที่ขับรถเกียร์ออโต้แต่พอมี sequential shift เพิ่มขึ้นมา เราสามารถโยกมาทางขวา แล้วก็สามารถเล่นเกียร์ change เกียร์เองได้ สามารถตบเกียร์ขึ้น ตบเกียร์ลงเองได้อ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับผม ครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผมสำหรับคันนี้นะ เป็นสี Grey Metallic นะครับ หรือสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินอ่าแล้วแต่เรียกกันเลยนะครับผมอ่านันมาการันตีนะครับว่ารถทุกคันของเพชรยนต์นะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกับสีไม่มีกรอมาอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าเจอซื้อไปแล้วเจออาการเหล่านี้นะครับเพชรยนต์เราซื้อคืนเต็มจำนวนเงินเลยนะครับผมนะแล้วก็เพชรยนต์ของเรานะครับรถทุกคันนะครับผ่านการตรวจเช็ค inspection มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดโดยบริษัทชิคนะครับผมโดยชิคนะครับเป็นบริษัทชั้นนำนะในการตรวจเช็ค <coughs> inspection รถยนต์นะครับซึ่งหลังจากตรวจแล้วเราก็จะมีใบ cer มีใบการันตีให้นะครับว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจเช็คมาแล้วจริงมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด แล้วเขาจะตัดเกรดให้เป็นดาวนะครับ ซึ่งนันพูดเลยนะเพชรยนต์ของเราเนี่ยห้าดาวห้าดาวเต็มๆตึงๆเลยอ่าแล้วก็อ่าถ้าคุณผู้ชมมาออกรถกับทางเพชรยนต์ภายใน สามสิบ วันแรกถ้ารถยนต์มีปัญหาทุกกรณีเพชรยนต์รับผิดชอบให้โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้อง เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเพชรยนต์รับจบให้ครับผมภายใน สามสิบวันแรกนะ แล้วก็เรามีบริการหลังการขายนะครับหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือบริการฟรีรถยกนะครับ บริการฟรีเปิดประตูฉุกเฉิน เช่นอาจจะทำกุญแจหายกุญแจตก หรือลืมกุญแจไว้ในรถอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็บริการเติมฟรีเติมน้ำมันฉุกเฉิน บริการฟรีจัมแบตเตอรี่ แล้วก็บริการฟรีเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ยังไงนั้นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่ๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมครับ นันหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนหากนั้น รีวิวผิดพลาดประการใดนั้นต้องกราบขออภัย พี่ๆเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย นันจะเอาคอมเมนต์เหล่านี้มาปรับปรุง เพื่อให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้นต่อไปนะครับทุกคนและนันก็ขอฝาก contact ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนันจะขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้นะ สามารถติดต่อเซลล์นันเพชรยนต์ได้เลย นัน <coughs> นันสังกัดอยู่เพชรยนต์สาขาสามนะครับ สุวินทวงศ์สี่สิบหก นะ ถ้าบอกอินเข้ามาแล้วเจอเซลล์หน้าเต็นท์นะครับ บอกเซลล์หน้าเต็นท์ได้เลยว่ามาติดต่อเซลล์นันทีมคุณบิวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ